ผมยังถืออยู่เอาออกไมค์ไหมครับ เดี๋ยวออกไมค์นิดนึงครับ เพราะเขาจะบันทึกไว้ด้วย
อ๋อจะสอบถามหุ้น Xiaomi อะครับตอนนี้มองยังไงบ้างครับเรื่องโหมดเรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆกระทบกับตัวเขาไหม ครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยสำหรับผมนะครับ Xiaomi ผมยังถืออยู่มีขายไปบ้างข้างบนเนาะ28เหรียญจริงๆขายไม่ได้เยอะหรอกก็10 28ขายไปนิดนึง18ขายไปอีกนิดนึง อาจจะขายไปสัก 20%ของที่เคยมี แต่ส่วนใหญ่ก็ถือครบนะครับ ที่คิดว่ามันเปลี่ยนไปไหมเนี่ย จริง ๆ ก็ต้องกลับมาที่ภาพธุรกิจก่อนว่าตอนที่ผมซื้อ Xiaomi เนี่ย ผมเชื่อว่า Market Share ตัวสมาร์ทโฟนเขาที่ 66-17%เนี่ย ตอนจบมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ เพราะว่าทุก ๆ ครั้งที่เวลาเราไปยุโรปเนี่ย ผมเห็นการคืบคลานเข้ามาในตลาดยุโรปเขาเนี่ยแม่งทรงพลังมาก คือคนยุโรปแม่งใช้ Xiaomi แบบเยอะมากๆมากๆนะครับ เยอะแบบเยอะเลย แล้วเขาไปที่ตลาดนั้นเนี่ยเขาสามารถจะ up average selling price ได้ ถ้าไปดูในไอ้ annual ไอ้รายงานประจำการเงินทุกไตรมาสจะเห็นว่า average selling price เขาดีขึ้นเรื่อยๆทำให้ margin เขาดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งกลยุทธ์ของ Xiaomi เนี่ยมันเป็น fabless เหมือนกับ Apple เมื่อกี้ที่เราพูดกันว่า Apple มันมี cash cycle day ติดลบสัก 8-90 วันมั้ง ใช้เงินคนอื่นทำงาน จ้าง Foxconn ผลิต แล้วให้ Com7 จ่ายเงินสดให้ตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ Xiaomi ไปจ้างโรงงานอื่นผลิตแล้วไปขายเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าไม่เข้มแข็งขนาดนั้นเนี่ย cash cycle day มันติดลบอยู่สัก 9 ถึง 18 วันแล้วแต่ช่วง แล้วแต่ช่วง แต่ผมเชื่อว่าถ้ามันเดิน way นี้ไปเรื่อยๆ แล้วมันกระโดดเข้ามาในตลาด Internet of Things เนี่ย ผมว่ากลยุทธ์เขาคือเอามือถือปูพรมไปก่อน ให้คนรู้จัก หลังจากนั้นไปขายเครื่องฟอกอากาศ ขายทุกสิ่งทุกอย่างตามตามมานะครับ ภาพนี้ยังเหมือนเดิม และผมเชื่อว่าตอนจบของ 2030 ตลาด Internet of Things มันจะใหญ่กว่าตลาดสมาร์ทโฟนประมาณ 3-4 เท่า เราเห็นละ เงินเฟ้อรอบนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ เงินเฟ้อรอบนี้ที่เกิดขึ้นที่คนบอกว่าจ่ายเงินเดือนไม่ได้ ค่าแรงหายาก พนักงานหายาก ยิ่งจะไปเร่งตลาด automation ตลาดอิเล็กทรอนิกส์ ตลาด Internet of Things ให้มันเร็วยิ่งขึ้นไปอีก ผมก็เลยเชื่อว่าอุตสาหกรรมแม้แต่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จริง ๆ ยังเป็น uptrend อย่างชัดเจนในความคิดผมนะครับ อีกหน่อยไปอเมริกาคุณจะเห็นตู้หยอดข้าว เหมือนกับที่คุณเห็นที่ญี่ปุ่นเต็มไปหมดทั่วโลก เพราะมันหาคนงานไม่ได้ นึกออกไหมคือทุกอย่างมันจะต้องมาทางนี้แล้วมันต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์มันต้องใช้ Internet of Things ตามบ้านตามอะไรพวกนี้ การเข้ามาสู่โควิดเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีกับ Xiaomi มาก ๆ เพราะมันดึงคนที่อีก 10 ปีข้างหน้าจะเริ่มใช้สมาร์ทโฟนอ่ะให้ทั้งหมดมาใช้ใน 2 ปีที่ติดโควิด เหมือนป้าข้าง ๆ บ้านที่เรารับคนละครึ่งเนี่ย ถ้าไม่มีโควิด ป้าคนนี้ยังห่างไกลจากสมาร์ทโฟนระดับหนึ่งละกัน เอางี้ดีกว่า แต่พอมันมีรับคนละครึ่งมีนู่นมีนี่เขาก็จะต้องฝึก adopt มาใช้สมาร์ทโฟน ผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งโลก ทั้งโลกเลย mobile payment ทั้งโลกเกิดขึ้นพร้อมกันว่าทุกคนต้องเรียนออนไลน์ประชุมซูมทุกคนต้องเอาโทรศัพท์ โทรศัพท์และเทคโนโลยีเรานึกย้อนกลับไปวันที่เราเริ่มต้นใช้เลยครับ พอเราใช้เป็นแล้วเนี่ยเราใช้ลดลงหรือจริง ๆ เราใช้มากขึ้นมากชนิดขึ้นเรื่อยๆ จริงๆ เราจะใช้มันมากขึ้นมากชนิดขึ้นเรื่อยๆ เราจะกล้าใช้smart watch เราจะกล้าใช้แท็บเล็ต เราจะกล้าขยับไปในอะไรอื่น ๆ ที่เราไม่เคยชินมากขึ้น ภาพนี้เป็นภาพที่ผมคิดว่ายังอยู่ เอาภาพไม่ดีเนาะที่กังวล เวลาเราถือหุ้นเนี่ย มันจะไม่มีทุกอย่างแบบโอเคหมดนะครับ มันจะมีบางอย่างให้น่ากังวล อย่างตลาดจีนเนี่ยช่วงที่ผ่านมาที่มันเกิดการล็อกดาวน์เนี่ย Xiaomi ก็เสีย Market Share จริง ๆ ไม่ได้ Xiaomi หรอกเสีย Market Share ทุกเจ้านะครับ คนที่ได้ Market Share ไปคือ Honor HONOR จริง ๆ เป็นแบรนด์ Fighting Brand ของหัวเว่ยนะครับ เขาขายให้ State Own ไป ขายให้กับรัฐวิสาหกิจไปแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะไปลง Google ได้ ตอนที่มันอยู่เป็นหัวเว่ยมันลง Google ไม่ได้ประมาณเล่าเร็วๆ พอเป็น Honor มันลง Google ได้ แต่ในจีนก็ไม่น่าเกี่ยว เพราะในจีนมันลง Google ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ยอดขาย Honor ในจีนพุ่งแบบรุนแรงมากนะครับ อันนี้ผมก็ยังงงๆว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะผมซื้อมาใช้ 2 เครื่องแล้ว ก็ยังไม่ได้เห็นว่ามันดีอะไรยังไงตรงไหนที่มันแตกต่างเนาะ แล้วก็ผมยังคิดว่า Honor เนี่ยตอนจบนะครับ มันจะเป็นตัวรุกของรัฐบาลจีนในการเปลี่ยนไปใช้chipset ของ SMIC คือจะพยายามไม่เนื่องจากมันเป็น state own อ่ะมันจะไม่ง่ายในการจะ adopt ไปใช้ Snapdragon หรือไปใช้ชิปของทางฝั่งอเมริกา มันน่าจะเป็นตัวที่จีนกำลังจะพยายามเอา OS Harmony เอาชิปทุกอย่างใส่เข้าไป เพราะนั้นเลยไม่ได้คิดว่ามันจะมาแย่ง Market Share ข้างนอกได้เยอะๆ นึกภาพอันนี้เดาเองนะครับ แต่ต้องไปตามดู แต่มาเมืองไทยก็มาแรง Honor มาเมืองไทยก็มาแรง Synnex ก็ได้เป็น distributor ก็เอ้ยเขาบอกถ่ายรูปสวย ผมก็ยังเดี๋ยวจะลองไปซื้อรุ่นใหม่ที่มันกำลังจะออกเดือนหน้าว่าถ่ายสวยจริงไหมนะครับ แต่หัวเว่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นผู้บุกเบิก ตลาดกล้องที่เมื่อก่อน iPhone ถ่ายแล้วมันจะเรียวเนาะ iPhone 13 เป็นไงครับ ถ่ายแล้วก็เริ่มไม่เรียว เริ่มสวย เริ่มสวยแล้วผู้หญิงก็ชอบใช่ไหมครับ เพราะผู้หญิงเราถ้าเหมือนมันจะไม่สวย ถ้าสวยจะไม่เหมือน กูเลือกสวยไว้ก่อนนะ iPhone 14 ตีข่าวมาทั่วโลกว่ากำลังจะลดกำลังการผลิตไป 6 ล้านเครื่อง ทุกคนอ่านข่าวนี้ใช่ไหมครับ ที่ Apple ตก 5%ผมระดมสมองผมไปนั่งคุยกับน้องๆ หลาย ๆ คนที่เป็น Gen Y แล้วทำไมมันถึงไม่ iPhone 14 วะ ผมเพิ่งได้คำตอบแต่ยังหาคำตอบไม่ชัดเจนแต่เอามาแชร์ที่นี้ก่อนนะครับ เขาบอกกล้องหน้าถ่ายแล้วมันไม่สวยเหมือน iPhone 13 ถ่ายแล้วมันดำมันเรียวไปหน่อยใช่ไหมมันไม่สวยเหมือน iPhone 13 อันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ต้องไปติดตามนะครับในรายละเอียด แต่ส่วนตัวผมคิดว่า Xiaomi ในตลาดโลกเขาเพิ่งจะรุกเข้าไปแค่ประมาณ 8-90 ประเทศ ประเทศที่เขาขึ้นไปเป็นแชมป์ได้จริงๆเนี่ยอาจจะสักครึ่งหนึ่งของ 90 ประเทศ คือสิ่งที่เขาทำกับโมเดลธุรกิจที่เขาทำอ่ะผมเชื่อว่ามันไปได้หมดทุกประเทศ อันนี้เรื่องที่เป็นด้านดีนะครับ เรื่องไม่ดีบอก Honor เนาะไปชิง Market Share ในจีน อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ชอบเนาะคือเขารุกการทำธุรกิจรถยนต์ EV อย่างรุนแรง อย่างรุนแรงจะลงทุนครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ไม่จ้างคนอื่นผลิต จะสร้างแผนการผลิตเอง 2,800 ล้านเหรียญอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะ ผมรู้สึกว่าจะใช่เหรอวะ อันนี้ไม่ได้ปรามาสว่าได้ไหมเราไม่เข้าใจ เพราะหนึ่งผมรู้สึกว่ามันมาช้าไปไหม เพราะวันนี้ธุรกิจรถยนต์ EV เราเห็นตัวหมดแล้ว เห็นตัวเห็นตนแล้ว Tesla BYD เสี่ยวเผิง NIO มันเห็นตัวแบบ Li Auto มันเห็นตัวผู้เล่นเยอะมาก ผู้เล่นเก่าอย่าง Toyota Ford หรือทุกคนเนี่ยแม่งขยับหมด แล้วเราจะเข้ามาเสียบอ่ะเราจะใช้จุดขายอะไรในการเข้ามาแข่ง ตอนที่เราเข้ามาสมาร์ทโฟนตอนนั้นเนี่ยเราเป็น first mover ในเรื่องของโทรศัพท์โลกอ่ะมันมี market share อยู่ใหญ่ๆ แค่ 2 เจ้าคือ iPhone กับ Samsung ถ้าตอนนั้นก็กลับไปย้อนอ่านข่าวบูมเบิร์กดีๆอ่ะเขาบอกโลกเราต้องการโทรศัพท์แค่ 2 ยี่ห้อ Ericsson Moto ไม่ต้องการละเอาแค่ iPhone กับ Samsung ก็พอ คืออะไรเกิดขึ้นเขาก็จะเขียนข่าวแบบนั้นนะแต่พอ Xiaomi เข้ามาด้วยการใช้เครื่องสเปคสูงในราคาถูกอ่ะมันตีตลาดได้เลย เพราะไอเดียมันใช่ของดีราคาถูก แต่วันนี้คุณจะใช้ไอเดียนั้นไม่ได้ เพราะรถยนต์จีนมันดีและถูกอยู่แล้ว คุณต้องสร้าง unique selling point ใหม่ เช่น ระบบขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ผมก็ยังไม่ได้คิดว่าเขาจะเด่นกว่าคนอื่น คือมันเหมือนเรามองไม่ออก แต่เสียวไหมเสียว เพราะว่ามันเป็นเม็ดเงินที่ลงทุนเยอะ แล้วดูเหมือนเขาอยากเข้าอ่ะเขาอยากเข้า อันเนี้ยเป็นจุดความเสี่ยงแล้วกัน คือหุ้นอ่ะ ถ้าให้พูดข้อดีอะ cheer up มันเชียร์ได้หมด แต่เวลามอง
ห้อง LINE CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน QR Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อ่ะคุณต้องลดอคติ คุณต้องมองว่าเออไอ้มุมเนี้ยยังดีอยู่อันนี้คิดว่ายังใช่ ไอ้มุมเนี้ยที่ออกมาเราอ่านตามข่าวแล้วเราไปทำการบ้านเนี่ย เราอาจจะเกิดความไม่สบายใจ ถ้าสำหรับผมเนี่ยความไม่สบายใจเรื่อง Honor ไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมจะไม่สบายใจเรื่องรถยนต์ใช้ไฟฟ้ามากกว่าว่า มันดูช้าไปไหมในการที่จะมาเริ่มต้นในวันที่เขามี Market Share กันครบแล้ว แล้วก็ผู้เล่นในตลาดมันใหญ่มากอ่ะมันใหญ่มากแล้วมันพร้อมพร้อมกับเราในความคิดผมตอนนี้นะ เหมือนแม้แต่โตโยต้ามันก็มีโนว์ฮาวบางอย่างที่น่าจะเยอะกว่า Xiaomi อ่ะคือผมชอบให้เขาไปเป็นแบบจ้างคนผลิตดีกว่า แล้วใส่เติมอะไรนิดนึง แล้วก็เอาไปขายในแบรนด์ Xiaomi เป็นรถยนต์จีนที่มีแบรนด์ เพราะอย่างสมมุติว่าถ้ามาเมืองไทยแล้วเป็นอะไรอ่ะอะไรวะแบบ BYD อย่างเงี้ย มันก็งงๆวะทุกอย่างมันยังดูแบบไม่ค่อยเคลียร์แต่ถ้าเป็น Xiaomi แล้วเขาเคยใช้สินค้าเราไปแล้ว 3-4 ชิ้นน่ะ บางทีมันจะง่ายกว่าในการเข้าตลาด ส่วนตัวผมก็คิดว่ายังราคาเนี้ยยังถูก แต่ความเสี่ยงก็เหมือนที่บอกต้องจับตาดูเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า ไอยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกผมเชื่อว่า Market Share ภาพสุดท้ายนะครับ ยังดีกว่านี้เยอะ ตลาด Internet of Things เขาน่าจะชนะแล้ว ก็ค่อยๆ โตไปตามตลาดก็น่าจะใหญ่พอครับ ครับเชิญครับ ทางนู้นครับคนรูปหล่อใส่เสื้อเขียวครับ
ครับพี่มีขอถามต่อเรื่อง EV จีนครับ เห็นช่วงนี้คือ ลงมาทุกตัวทั้ง Xiaomi NIO XPeng หมดเลยเลยไม่รู้ว่ามันมีประเด็นอะไรใหม่ที่มัน ตลาดเขา เราไม่รู้หรือเปล่าฮะเพราะลงมาจาก 1 เดือนนี้ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 20-30% ก็เลยไม่รู้ว่ามันจริงๆมันเป็นเทรนด์ที่รัฐบาลเขาสนับสนุนนะครับ ก็เลย ค่อนข้างแปลกใจไม่รู้ว่าตรงนี้คือ ควรซื้อไหมหรือควรรอดูสถานการณ์ก่อนครับ
สำหรับผมว่า มันเป็นจุดที่รอซื้อแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ราคาไหนได้ต่ำที่สุดนะครับ เหตุผลก็เหมือนที่บอกว่ามันเป็นหนึ่งในไม่กี่อุตสาหกรรมที่รัฐบาลสนับสนุนรวมถึง COP26 เนี่ยที่เราคุยกันเยอะๆในเมืองไทยเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยจริงๆแล้วก่อนจะไปถึงคาร์บอนเครดิตอ่ะมันต้องเป็นการลดการใช้คาร์บอนซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นคำตอบแรกๆที่ทุกๆรัฐบาลทั่วโลกอ่ะ สนับสนุนและจีนเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ เขาเรียกว่ามีจุดได้เปรียบมีจุดได้เปรียบแต่ที่มันลงมาก็เหมือนว่าช่วงก่อนหน้านี้มันอาจจะ high เยอะเกินไปเวลาตลาดไม่แน่ใจแล้วกลัวเรื่องจีนแล้วกันสำหรับผมนะ ผมคิดว่าการที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ขาย BYD อ่ะ มันมีนัยยะอย่างอื่น เพราะผมเห็นเขาขายออกมาเรื่อยๆถ้าติดตามดูแล้วเดี๋ยวเขาขายออกมาอีกเนี่ยผมยิ่งเชื่อว่า มันคงจะมีรอว่าเดี๋ยวจะมีการแบนอะไรสักอย่าง เป็นสินค้าอะไรสักอย่างระหว่างอเมริกากับรถยนต์ไฟฟ้าจีนแต่ถามว่าที่จุดว่าที่น่าสนใจคือผมคิดว่าตลาดโลกเนี่ยใหญ่แค่ไหนตลาดจีนมันครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับตลาดจีนคือครึ่งหนึ่งของตลาดโลกในเรื่องรถยนต์ EV แล้วด้วยจำนวนการขายรถยนต์ตอนปีที่พีคมัน30ล้านคันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดคือเยอะมาก20กว่าล้านคันถึง30ล้านคันแค่ตลาดในประเทศอ่ะ จริงๆก็ยังไม่ต้องไปง้อคนอื่นมากยังโตด้วยตัวเองได้การที่มันลงมาแบบนี้มันจะทำให้คู่แข่งรายใหม่ๆระดมทุนไม่ได้ จริงๆก็แบรนด์ EV ในจีนมี200กว่าแบรนด์นะครับมันคิดได้2มุมนะผมว่าการกระแทกลงมารอบนี้มันทำให้คนอื่นๆอ่ะที่กำลังตั้งทรงอ่ะอาจจะถูก consolidate แต่จุด next turn กลับไปเนี่ยจุดชนะหรือแพ้มันก็จะอยู่ที่ว่าใครสามารถจะพัฒนาระบบขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ออกมาได้ก่อน ผมก็โดนนะครับผมก็ซื้อหุ้นตัวนี้ไปจริงๆสารภาพผมซื้อเสี่ยวเผิงไป ที่15เหรียญนะครับซื้อปุ๊บขึ้นไป25 25ในอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นเป็นไงครับกูฉลาด หาคนฉลาดกูยากมากซื้อ15ขึ้นไป25ไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรมันเหลืออะไร13ใช่ไหมครับ ชีวิตก็แบบเนี้ยคือมันไม่ได้อยากจะเจอแบบนี้นะแต่มันไม่รู้จะทำยังไงตอนซื้อ15ก็รู้สึกว่า ก็โอเคมั้งตอนนั้นขายอาลีบาบาไป117ขาย JD ไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า ทำถูกเรื่องขายหุ้นพวกนั้นแล้วมาซื้อเสี่ยวเผิงเพราะตอนนั้นรู้สึกว่า รัฐบาลจีนมันน่าจะอะไรที่รัฐบาลจีนไม่สนับสนุนน่าจะยากกว่าเราย้ายไปกลุ่มที่เขาสนับสนุนดีกว่าแต่ตอนนี้ดูเหมือน flow ไอ้ก็อีกเรื่องหนึ่งคือก่อนหน้านี้ flow ที่ยังเหลืออยู่อ่ะมันอยู่ในกลุ่มรถยนต์ใช้ไฟฟ้า เคยอ่านข่าวไหมครับว่าก่อนนั้นหลังจากนั้นไม่นานเรย์ ดาลิโอก็ขายพวก commerce แล้วก็มาซื้อรถไฟฟ้าประมาณนี้เนาะผมเชื่อว่ามันมี กองทุนอื่นๆอ่ะตามเรย์ ดาลิโอมา เพราะเขาคือสุดยอดของคนหนึ่งแหละที่ทุกคนรู้จัก และตอนนี้พอตลาดมัน shake ตลาดมันไม่แน่ใจอ่ะผมว่าไอ้กองพวกนี้หรือว่านักลงทุนที่ตามไปอ่ะคงขายลงมา แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเปลี่ยนภาพของผู้ชนะผู้แพ้ในรถยนต์ไฟฟ้าจีนนะครับ เรายังเห็นว่า NIO ก็ไปเปิด ไอ้ฐานเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่เยอรมันมั่งไปสู่ตลาดยุโรปบ้างอะไรเงี้ย คือทุกอย่างยังดูว่า strategy กับ business model มันมาถูกทางหมด มาถูกทางหมด BYD อะครับที่บัฟเฟตลงทุนเท่าไหร่ครับ200 200 ล้านเหรียญแล้วขึ้นไป 7-8 พันนะครับ มันม้วนไม่รู้กี่ตลบนะครับ กว่ามันจะไป7ไอ้200กว่าจะไป7,000เนี่ยมันก็เจอเหตุการณ์บ้าๆบอๆอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตอนที่ไปซื้อรถยนต์บริษัทรถยนต์อะไรสักบริษัทหนึ่งมา ผมไปรื้อภาพมาด้วยนะ ข้างหน้าเป็นโคโรล่าข้างหลังเป็น Honda City ไม่ถูกฟ้องด้วยเขาไม่รู้ใครจะฟ้องก่อนโตโยต้าฮอนด้ามันคิดเอามึงเอาก่อนสิ ก็คงเป็นช่วงผมเข้าใจว่าเป็นช่วงที่ตลาด misprice ยังคิดอย่างนั้นนะครับสำหรับรถยนต์ใช้ไฟฟ้าจีน เพราะว่าเห็นภาพแล้วแหละว่า ไม่ต่างจากตลาดมือถือ ผมว่าตอนจบมันไม่ได้ต่างจากตลาดมือถือ เราจะเห็นรถยนต์จีนอะ อยู่ในเมืองไทยแบบเป็นเรื่องธรรมดา ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดไว้อีกแบบด้วยนะ อันนี้สารภาพเวลาพูดผิดผมบอกผมพูดผิดนะ ตอน ORA Good Cat มาขายคันละล้านกว่าบาท ผมเคยพูดออกรายการหนึ่งด้วย ผมบอกใครมันจะไปซื้อล้านกว่าบาทเนี่ย ซื้อไปจีบสาวเนี่ยพ่อตาเขาบอกว่าเออมึงมานั่งคุยก่อน ยังไม่ต้องคุยแล้วลูกสาวกูขอถามก่อนว่าทำไมมึงคิดซื้อรถคันนี้อะไรเงี้ย คือตอนนั้นเราคิดอย่างนั้นเลยนะ คิดว่ามึงขับ Honda Accord มันดูดีกว่า Ora Good Cat แบบเทียบไม่ได้ในความคิดผมอะใครว่าจะซื้อ Good Cat วันนี้แม่งเยอะมากนะ มันเยอะจนแบบว่า เฮ้ยการตอบรับรถยนต์ไฟฟ้าจีนในแบรนด์แบบ Great Wall Motor Ora Good Cat อะ มันทำได้จริงว่ะ มันเก่งในการที่เข้าถึงตลาดว่าทุกคนอยากได้โฟล์ผู้หญิงทุกคนเจาะไปที่ผู้หญิงก่อน Ora Good Cat เจาะไปที่ผู้หญิงก่อนผู้หญิงนี่ emotional ความใฝ่ฝันผู้หญิงกูอยากได้โฟล์อยากได้มินิคูเปอร์ทำหน้าตาให้มันออกมาแบบแนวแนวน่ารักอ่ะนึกออกไหมแล้วราคาก็ล้านหนึ่งผู้หญิงก็อ้าวไม่รู้จะเอาแฟนก็ไม่รู้เรื่องอ่ะก็เอาก็เอาเรื่องของมึงอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ มันก็เลยเป็นตลาดที่แบบโอ้โหผลิตจนสั่งจองกันหลายพันคัน จนต้องปิดรับจองอะไรเงี้ย ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นเรื่องใหญ่นะ ผมคิดว่าที่อื่นในโลกอ่ะแม่งก็เป็นเหมือนเมืองไทยอ่ะมันกำลังบอกเราว่ารถยนต์จีนมันซึมซาบเข้ามาอยู่ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าได้แบบ มีพลังเร็วกว่าที่ผมคิดอ่ะ เพราะนั้นผมเลยไม่ได้คิดว่าภาพคือถ้าเกิดมันลงแล้วแบบโอ้โหญี่ปุ่นมันกิน market share หรือพัฒนาการของภาพญี่ปุ่นมันดูแข็งแรงเนี่ยเรากลัว หรือเทสลาดูพัฒนาขึ้นมาดีขึ้นเราจะกลัว แต่อันเนี้ยมันดูเหมือนภาพมันเหมือนเดิมอะนึกออกไหมแต่ว่าแค่ตลาดกังวลใจ แค่ตลาด เขาเรียกเสียวๆอะถ้าอย่างเงี้ยผมยังมองว่าเป็นโอกาสสำหรับคนไม่มี แต่เล่นหุ้นก็คือเดาเนาะมันก็คือเดาเดามั่วๆเผื่อจะถูก
ครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack มากกว่า 500 วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ CSI ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 081-173-9000 081-173-9000 โทรมาได้เลยนะคะ